สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปอย้ายมาอยู่Blackpoolแล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมทะเลที่Blackpoolกันนะคะ บ้านปอเดิน ห่างจากทะเลนะคะ เดินมาทะเลแค่ประมาณสาม สามถึงห้านาทีเอง เดี๋ยวเราไปชมทะเลกันนะคะ สวยมากเลย ตอนที่ปอบันทึกภาพนี้เป็นตอนเช้าค่ะ น้ำทะเลก็พัดสาหร่ายขึ้นมาที่ฝั่งเยอะเลยค่ะ Good look ก็ได้ Yeah. เนี่ย ที่นี่มีหอยแมลงภู่ให้เก็บด้วยค่ะ อันนี้ปอเจอที่ชายทะเล ที่นี่นกนางนวลเยอะมากเลยค่ะ หรือที่เขาเรียกว่านกซีเกิลกันค่ะ ไว้คลิปหน้าจะพาไปเก็บหอยแมลงภู่กันนะคะ ตรงสะพานนี้เขาเรียกว่าเซ็นเตอร์เพียร์ จะมีเครื่องเล่นอยู่บนสะพานค่ะ ที่เหมือนชิงช้าสวรรค์ แล้วก็Blackpool Towerที่เป็นหอคอยค่ะ ช่วงเช้านกนางนวลเขาก็มาตากแดดกันค่ะ ส่วนอันนี้เป็นภาพหอคอย Blackpool นะคะ Blackpool Tower แฟนบอกว่าถ้านกนางนวลที่เขามีสีเทาสีน้ำตาลผสม เขายังเป็นเบบีอยู่ค่ะ ยังเป็นนกยังไม่โตเต็มที่ ถ้าโตเต็มที่แล้วเขาจะมีสีขาวล้วนสวยมากเลยค่ะ เนี่ยปอก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ